เฮ้ย เบื่อจังเลย ปล่อยบ้านให้เช่าดีกว่า เสร็จแล้ว เอาไปติดหน้าบ้านดีกว่า
เฮ้ยไม่มีบ้านอยู่และที่บ้านล้มละลายไปหาบ้านเช่าอยู่ดีกว่า เฮ้ยป้ายอะไรเลยน่ะ บ้านให้เช่า เฮ้ยมีบ้านให้เช่าแล้ว ไปเช่าดีกว่า เจ๊จะมาเช่าบ้านจ้า
โอเคมาอยู่ได้เลย
มีบ้านนี้สบายมาก มีเฟอร์นิเจอร์ครบทุกอย่างเลยลมก็แรง
เฮ้ยร้อนๆมาเดินแถวนี้ดีกว่า
นั้นน่าสงสารจังเลย เอาอาหารไปให้เขาดีกว่า เธอมาเอาน้ำแล้ว นี่ เฮ้ยน่าสงสารจังเลยวันหลังให้อีกดีกว่า
เฮ้ย ให้น้ำฉันมาทำไมอ่ะ ฉันเป็นลูกคุณหนูระดับประเทศเลยนั้นเนี่ย งงเหมือนกันอ่ะ ให้น้ำมาทำไมเนี่ย สงสัยคงคิดว่าฉันจนมั้ง